โอ้โหบรรยากาศเช้านี้ หมอกหนาเลย นะ แต่อากาศก็ยังสบายๆนะ หมอกหนามากๆเลย เหมาะสำหรับการออกกำลังกายมากๆเลยฮะเนี่ย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เช้าๆก็มีคนมาวิ่งออกกำลังกายกัน อยู่เรื่อยๆฮะ เดี๋ยว วิ่งผ่านไปแป๊บเดียวดูฮะ มืดหายไปเลย สวัสดีครับวันนี้ เช้าเช้า เดินท่ามกลางสายหมอกนะ วันนี้หมอกหนาขึ้น ห่างกันประมาณสัก100 เมตรเนี่ยเริ่มจะมองไม่เห็นแล้ว นะ สดชื่นนะ ตื่นมาออกกำลังกาย มาชมธรรมชาติสวยๆ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ฮะ รีบตื่นฮะรีบตื่น ไม่ได้ว่าหากันง่ายๆนะ ท่ามกลางสายหมอก ข้างหลังดูมืดเลย ช่วงนี้ก็ประมาณสัก6 โมงกว่าๆนะ อากาศกำลังดี มันมองเหมือนเป็นควันเลยอะ บรรยากาศ ชายป่า ก็ เราทำเพื่อสุขภาพของตัวเราเองนะ ไม่ต้องให้มีใครกำหนด เราจัดการตัวเองนะ มีวินัยกับตัวเอง นี่แหละคือ สิ่งที่เราต้องสร้างขึ้น คือการมีวินัย คนเราจะทำอะไรสำเร็จ สำคัญคือต้องมีความมุ่งมั่นนะ ต้องทำอย่างจริงจัง ถ้าเราทำให้เป็นนิสัยมันก็ไม่ถือว่าเป็นอะไรที่มัน หนักหนานะ ทำให้เกิดความเคยชินมันก็จะสบายสบาย เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เคยทำลองทำดู แล้วจะรู้ว่า มันมีความสุขครับ โอ้โห เช้ามี ดูฮะ จรวด ไอพ่น บรรยากาศยามเช้าฮะ กับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็ พาเดินออกกำลังกายกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิจใน Channel สวัสดีครับ